ไปสั่ง KFC ก่อนนะคะ
Come on.
เดินห้างวันแรก ของโควิด สิบเก้า ขอตัวไปสั่ง KFC ก่อนนะคะ ต้องต้องสแกนไทยชนะปะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะขออนุญาตค่ะ รบกวนเขียนชื่อเบอร์โทรให้หน่อยนะคะ
เออ อ๋อ
เอ่อ หนึ่งทุ่มสิบสามอ่ะหนึ่งหนึ่งทุ่มสิบสามค่ะ เดี๋ยวจะ
หายกล้องขึ้นมาด้วยนะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน อะไรไก่ไม่มีกระดูกก็ได้ เจ็ดสิบเก้าบาท
หรือกินไอ้คอมโบเนี่ย ชุดไก่แซ่บโบ
แต่จะดูไก่ไม่กินดูเอาอะไก่ไม่มีกระดูกไก่ไม่มีกระดูกสโมกบาร์บีคิว
ว่า
รอแม่ค้าก็ได้
ร้อยสี่สิบเก้า เดี๋ยวพี่มาเอาละกันสิบนาทีหรอ
เราจะพูดตามตรงนะครับว่ามาอร่อย
อืม นี่เป็นไก่อะไรอ่ะ
ไก่ไม่มีกระดูกรส บาร์บีคิวครับ
อืมออกใหม่เหรอ
ใช่ น่าจะออกใหม่ อืมนักเก็ต อืม อืม
ไม่กล่อง
อืม
เนี้ยเหรอแล้วแต่เหรอ
บาร์บีคิว ใช่ ไก่ไม่มีกระดูกแต่เขาใส่ผงบาร์บีคิวไปด้วย
เหรอ
เนี่ยอันนี้ผมชอบกิน อืม ซอสตรงเนื้อไก่ อืม
อืม
กรอบมาก
กว่าจะเข้าได้ซื้อของ
แล้วก่อนออกจากห้างด้วย
เออ ออกจากห้างก็ว่าก็ให้สแกน คิว อาร์ code ด้วย
ไทยชนะ
เช็คเอาท์ไทยชนะ ใช่ ไทยชนะ
อืม
ไทยชนะอะไรริว
แพ้โควิดจ้ะ
อืม
แพ้โควิดจะเรื่องกินนี่แพ้บอกเลย
แพ้ แพ้ปาก
อืม